คุณไทยไม่เข้าไปข้างในเหรอคะ
ไม่อะ บอกทุกคนด้วยนะ ว่าห้ามใครเข้ามารบกวนหนูนะ
เอ่อ ทำไมอะคะคุณไทย
ที่ฉันบอกนี่เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ อะไรวะ เห็นเมียตัวเอง นัวเนียกับผู้หญิงอุ๊ย แต่ไม่ทำอะไรเลยนะ
ดูนะ นี่แหละ
ถุงยางไงคะคุณ ก็ เอาไว้ใช้กับคุณไงคะ
นี่เราเป็นสามีภรรยากันนะ แล้วทุกครั้งเนี่ย ผมก็ไม่เคยใช้ถุงยาง
อ๋อใช่สิ ลืมไปเลยอะค่ะ เพื่อนฉันอะฝากไว้ที่กระเป๋าฉันนะคะฉันน่าจะทำหล่นไว้ในรถหรือว่าสักที่หนึ่งอะค่ะ ร้อนมากเลยอะค่ะคุณ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
อ้าวนะ นี่คุณจะไปไหน
ฉันจะไปคุยงานกับลูกค้าสักสองสามวันนะคะ
ไปกับใคร
ไปกับเลขาค่ะ แล้วก็ไปกันหลายคนเลย
งั้นก็เดินทางปลอดภัยนะ เออ นี่ ผมมีเอกสารให้คุณเซ็นนะ
เอกสารอะไรเหรอคะ
พอดีเมื่อเช้าเนี่ย ผมไปดื่มกาแฟ แล้วก็เจอกับคุณนา เขาจะเอาเอกสารให้คุณเซ็น ผมก็เลยอาสามาให้
ดีเลย วันนี้ฉันไม่ได้ไปออฟฟิศพอดีอะค่ะคุณ ตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
งั้นฉันไปก่อนนะคะคุณ
เดี๋ยวก่อนสิ เอาปากกานี่ไปด้วย
ปากกาอะไรอะคะ
มันเป็นปากกานำโชคไง เขาบอกว่าคนที่พกไปแล้วเนี่ยจะโชคดี คุณจะไปดีลงานกับลูกค้าไม่ใช่เหรอ ก็จะได้เซ็นเอกสารให้คุณง่ายๆ
ขอบคุณนะคะ งั้นฉันไปแล้วนะ ไว้เจอกันนะคะคุณ มานั่งกันสิ
เอ้า กลับมาพอดี
คุณคะ พอดีว่าเลขาฉันเขาเข้าห้องไม่ได้นะคะ เขาขอมานอนบ้านเราสักสองสามวันนะคะ
อืม ได้สิ
แล้วนี่ เอกสารอะไรเหรอคะคุณ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะตอนที่ฉันไม่อยู่
เปล่าหรอก นี่ เซ็นมาหย่าให้ผมซะ
ใบหย่า พูดบ้าอะไรของคุณเนี่ยคะ
นี่คุณคิดว่าผมไม่รู้เรื่องของคุณกับเลขาเหรอ
รู้เรื่องอะไรคุณพูดอะไรของคุณคะ
คุณจำเครื่องฉีดน้ำหอมที่ผมไปวางไว้ที่ทำงานของคุณได้ไหม นะ พอดี ผมเห็นว่าห้องนี้มันอับอ่ะ ผมก็เลยซื้อเครื่องฉีดน้ำหอมให้ เพื่อคุณจะได้ทำงานมันโล่งสบายขึ้น
ขอบคุณมากนะคุณ มีอะไรอีกไหมอ่ะฉันจะรีบทำงานต่อ
ไม่มีแล้วล่ะ งั้นผมไม่รบกวนเวลาทำงานของคุณละ ขอตัวนะตั้งใจทำงานละ คุณคงไม่รู้สินะ ว่าในนั้นเนี่ยมีกล้อง ผมได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมด ให้กับเลขาของผมแล้ว ผมว่าถ้าผมฟ้องคุณเนี่ย อาจจะหมดตัวได้เลยนะ เซ็นใบหย่าดีกว่า
แล้วฉันจะได้อะไรคะ บริษัทล่ะ
บริษัทเกี่ยวอะไรกับคุณนะ
จะไม่เกี่ยวได้ไงล่ะคะ ฉันเป็นคนดูแลบริษัท ฉันก็เป็นประธานด้วย
เมื่อก่อนอาจจะใช่นะ แต่ตอนนี้นะ คงไม่ใช่แล้วแหละ เพราะบริษัทเนี่ย เป็นของผม อย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย
คุณพูดอะไรของคุณคะ นี่คุณ เล่นสกปรกอะไรกับฉัน
สกปรกอะไร ผมเปล่านะ นี่คุณคงจำไม่ได้สินะ เพราะวันนั้นเนี่ยคุณเป็นคนเซ็นเอกสาร มอบอำนาจให้ผมทุกอย่างเอง อ๋อ สงสัยวันนั้นคุณคงจะรีบนะ คุณก็เลยลืมดูรายละเอียด
คุณทำแบบนี้ทำไมไทย ถ้าคุณอยากหย่ากับฉัน ทำไมคุณไม่คุยกับฉันดีๆคะ
คุณเป็นคนทรยศผมก่อนนะ ผมไม่ได้อยากหย่า เมื่อก่อนนะ ผมทั้งรักคุณ และยอมแต่งงานกับคุณ โดยที่คุณยังไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่พอคุณมีทุกอย่างเนี่ย คุณกลับทิ้งคนที่เคยอยู่เคียงข้างคุณ ผู้หญิงมันก็แบบนี้ พอมีทุกอย่าง ก็ลืมตัว เหมือนวัวที่ลืมตีน ถ้าคุณยังไม่เซ็นใบหย่าเนี่ย ผมจะฟ้องคุณ และคุณอาจจะเสียหายมากกว่านี้นะ รวมถึงชู้ของคุณด้วย
คุณไทยคะ ฉันขอโทษนะคะ แต่ว่า คุณหนูนาเป็นคนบอกจะเลี้ยงดูฉันเองอะค่ะ
เขาเสนอ คุณก็เลยสนองสินะ แต่ก็ช่างเถอะ ผมไม่ได้สนใจอะไรเขาแล้วล่ะ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าจะมีควายตัวไหน อยู่กับผู้หญิงคนนี้ ในวันที่เขาไม่มีเงิน
คุณไทยคะ ฉันขอโทษค่ะ คุณอย่าฟ้องฉันเลยนะคะ
เก็บคำขอโทษของพวกคุณไว้ครับ ผมจะรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น เซ็นซะ แล้วก็รีบออกจากบ้านผมไปได้ละ ผมจะได้จ้างแม่บ้านมาล้างเสนียด
ไทย คุณฟังฉันก่อนนะไทยฉันขอโทษนะไทยไทย
ผมบอกให้เซ็น เร็วๆ
ไปสิ
โชคดีนะ
เรื่องของหมู โห รวยแล้วกู ครับพี่ ไม่มีไม่เป็นไรครับขอบคุณมากเลยครับ เฮ้ยแกทำอะไรวะน่ะเฮ้ย เฮ้ย เอาขึ้นมาเอามา ไป ไป ฝากก่อนด้วย
พี่แมน พี่มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย หาพี่ตั้งนานเลย
เออคือ
พี่ ทางโรงพยาบาลเขาโทรมาพี่ ค่าผ่าตัดของพ่อ ยังขาดเงินอีกหนึ่งแสนบาทอะ
เอ้า ลืมกระเป๋าไว้ในรถนี่
พ่อต้องแย่แน่ๆเลยถ้าเกิดว่าเราหาเงินไม่ทันภายในวันนี้อะ
หนูนา เมื่อกี้นี้พี่ลองโทรหาญาติๆดูแล้วนะ ไม่มีใครช่วยเราได้เลย พี่ทักหาเพื่อนๆก็ไม่มีใครตอบเลย
ทำไงดีอะพี่
เงินเยอะขนาดนั้นเนี่ย เราจะไปหาที่ไหนทันอะ
เอ๊ะ แล้วนี่ กระเป๋าใครอะพี่
อ๋อ น่าจะเป็นของเจ้าของรถคันนี้แหละมั้ง เมื่อกี้พี่เดินมาแล้วพี่ เห็นขโมยมันกำลังงัดรถอยู่อะ แต่พี่ไล่ตะเพินไปแล้วแหละ มันวิ่งหนีไปแล้ว นี่พี่ก็กะว่า จะรอเจ้าของรถเขากลับมา
ไหนดูหน่อยสิ โห เงินตั้งเยอะเลยอะ นี่พี่โง่หรือเปล่าเนี่ยเราเอาเงินนี้ไปจ่ายค่ารักษาพ่อได้เลยนะ
ไม่ได้หรอกหนูนา คือ พ่อเราเคยสอนไว้นะ ไม่ว่าเราจะลำบากแค่ไหนเนี่ย เราไม่ควรไปเอาของของใคร เพราะว่าเรามีศักดิ์ศรี แล้วความซื่อสัตย์มากพอ แต่ถึงเราเอาเงินนี้ไปรักษาพ่อจนหายเนี่ย พ่อคงไม่สบายใจหรอก
มันก็จริงอยู่ งั้น เราเอากระเป๋าใบนี้ไปโรงพักกันไหมพี่
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ
ครับ
กระเป๋าใบนี้เป็นของฉันเองค่ะ พอดีเมื่อกี้ฉันรีบไปหน่อย ก็เลยลืมกระเป๋าไว้ในรถอะค่ะ
ครับ นี่ครับ คราวหลังคุณก็ระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้ขโมยมันเยอะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
งั้นผมกับน้องขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะ
ครับ
คุณเอาเงินนี้ไปเป็นค่าผ่าตัดให้พ่อคุณก่อนสิคะ เมื่อกี้ฉันได้ยินว่า คุณต้องใช้เงินรักษาพ่อคุณ เรื่องแบบนี้รอช้าไม่ได้แล้วนะคะ
คุณครับ แต่ พวกเราไม่เคยรู้จักกันเลยนะครับ ผมคงรับเงินนี้ไว้ไม่ได้หรอกนะครับ ผมเกรงใจอะครับ
ถึงเราจะไม่รู้จักกัน แต่พวกคุณสองคนเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากเลยนะคะ ฉันได้ช่วยเหลือคนที่ซื่อสัตย์แบบพวกคุณสองคนก็คุ้มแล้วค่ะ รับไว้เถอะนะคะ
พี่แมน
ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ แต่คุณครับ เงินนี้ผมไม่ได้เอาของคุณไปฟรีๆนะครับ ถ้าผมทำงานเก็บเงินได้เมื่อไหร่เนี่ย ผมจะรีบทยอยคืนให้คุณจนครบโดยเร็วที่สุดนะครับ
ก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นความสบายใจของคุณ นี่เป็นนามบัตรของฉันค่ะ ไว้คุณจัดการเรื่องพ่อของคุณเรียบร้อยแล้ว แวะมาหาฉันที่บริษัทได้เลยนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ พี่แมน ได้เงินไปรักษาพ่อแล้ว
ความซื่อสัตย์ เป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้
เพียเลย
อ้าว ไอ้แมน นี่มึงมาทำอะไรกับเมียกูในห้องน้ำนี่วะ
เอ้ยพี่ม่อนใจเย็น พี่ม่อน ใจเย็นก่อนสิพี่ มันไม่มีอะไรซะหน่อย คือว่า เออ คือ แมลงสาบเออมันมันมีแมลงสาบอยู่ในห้องน้ำอะพี่ ฉันกลัวฉันก็เลยให้แมนเขามาช่วยจับ
ใช่จ้ะพี่ เมียพี่ให้ฉันมาช่วยจับแมลงสาบเฉยๆอะ
เอาเหรอ พี่เข้าใจผิดเหรอ เออเออ พอดีพี่ลืมกล่องข้าวน่ะ เดี๋ยวพี่ก็ไปทำงานต่อแล้ว
สวัสดีครับพี่
ตั้งใจทำงานนะพี่ จับได้แล้วไหมล่ะ
นะ พี่ว่าช่วงนี้เราห่างกันสักพักเถอะนะ
ห่างกันสักพักหมายความว่าไงฮะ นี่ จะไปสนใจทำไม ผู้ชายอย่างพี่ม่อนเนี่ยมันโง่จะตาย ถ้าเกิดว่ามันจับได้อะ ฉันก็แค่เลิกกับมัน แล้วฉันก็ไปอยู่กับพี่ไงล่ะ
แต่ พี่ม่อนเขาเป็นพี่ชายที่พี่เคารพเลยนะ
ถ้าเกิดว่าเป็นพี่ชายที่พี่เคารพจริงๆแล้วก็พี่ก็คงไม่เอาฉันตั้งแต่แรกหรอก เอานะพี่แมน อย่าไปสนใจนักหรอกฉันว่า เราไปต่อกันดีกว่า ไป
เดี๋ยว เราไปต่อกันก็ได้นะ แต่ต้องไม่ใช่ที่นี่ เดี๋ยวพี่ม่อนเขากลับมาอีกทำไง
ก็ได้ งั้นเราไปในป่ากล้วยไหมเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไป
พี่ม่อน พี่ม่อน ขอผักบุ้งหน่อยนะ เออเอาเลย ขอบใจนะจ๊ะ <laughs> ถือว่าขออนุญาตแล้วนะ นั่นมัน หนูนาเมียพี่ม่อนกับไอ้แมนนี่ มันกำลัง กำลัง เฮ้ยไม่ได้การละ พี่ม่อนพี่ม่อนพี่ พี่
มีอะไรนะ
เมียพี่ เมียพี่มันกำลังมีอะไรกับไอ้แมนในสวนอะ
ฮะ จริงเหรอ
เจ๊รีบไปกันเถอะไป
เออ
ไปเร็วพี่ไปเร็วไม่ทันแล้ว
เอาวัววัว
ไม่เป็นไร
ไอ้แม่
พี่มันเฮ้ยพอได้นะจะได้ต่อยพี่แมนเขาทำไมเนี่ย
นี่รักมันมากนะ
พี่ม่อนพี่ใจเย็นก่อนเถอะ ปล่อยให้เวรกรรมอะตามสนองพวกมันเองเถอะพี่
ไอ้แมน กูรักมึงเหมือนน้องแท้ๆ แต่นี่นะคือสิ่งที่มึงตอบแทนกูอะ มึงแค่เห็นหัวกูบ้างไหม ส่วนเธอหนูนา เธอเคยเห็นสิ่งที่พี่ทำให้เธอบ้างไหม ที่พี่ไม่ให้เธอไปทำงานเพราะพี่ไม่อยากให้เธอลำบาก เธอเคยเห็นไหม สิ่งที่พี่เคยทำให้เธอเธอเคยเห็นบ้างไหม ในเมื่อเธอไม่เคยเห็นสิ่งที่พี่ทำให้เธอ เราก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันอีก เธอออกไปจากชีวิตพี่ซะ ไอ้แมน หลังจากวันนี้เป็นต้นไป กูกับมึง ไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไป เราขาดกัน
อย่าไปสนใจมันเลยพี่แมน เราไปสร้างอนาคตด้วยกันดีกว่า ไปเถอะ
ไปเลย จะไปไหนก็ไปจะไปมีความสุขที่ไหนก็ไปเลยไป
อ่ะไป
ไปตายเลยไป ตัวไอ้
สู้ๆนะพี่
ขอบใจมากนะนะ ที่เอาเรื่องนี้ไปบอกพี่อ่ะ ไม่อย่างนั้น พี่ก็คงหน้ามืดตามัวไปอีกนาน ไปได้สักก็ดี
เออ คุณครับ คุณครับ
คุณเป็นหมอนวดที่ฉันจ้างมาใช่ไหมคะ
เออ ใช่ครับ คุณจะให้ผมเข้าไปนวดตรงไหนครับเออ คุณช่วยพาผมเข้าไปหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ทางนี้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่อยๆนะคะคุณ ระวังค่ะ ค่ะก้าวขาด้วยนะคะ
ครับ เอ๊ะ ขอโทษด้วยนะครับ
เดี๋ยวคุณนั่งลงตรงนี้นะคะ ค่อยๆนั่งค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวฉันจะนอนลงหลังคุณนะคะ
เอ่อ
ทางนี้ค่ะ
ครับ
ฝั่งนี้นะคะคุณ ถ้าพร้อมแล้วนวดเลยนะคะคุณ
ได้ครับ ผมจะนวดแล้วนะครับ
เออ พอดีว่าฉันไม่ได้ปวดขาค่ะ ว่านวดหลังฉันก็ได้ค่ะพอดีว่าฉันปวดหลัง
ได้ครับ
คุณนวดแรงๆหน่อยได้ไหมคะพอดีมันไม่ตรงจุดอะค่ะ
อ๋อ ครับ เออ พอดีผมกลัวว่าคุณคนสวยจะเจ็บนะครับ
นี่คุณรู้ได้ไงคะว่าฉันสวย
อ๋อ ผมเดาเอาครับ ผู้หญิงทุกคน ก็ต้องสวยไม่ใช่เหรอครับ
นี่ คุณจะลวนลามฉันเหรอคะ
เปล่านะครับ เออ ผมมองไม่เห็นนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ เออผมไม่คิดอกุศลภายในหรอกครับคุณผู้หญิง
ช่างเหรอค่ะ ฉันหายเมื่อยแล้ว ไม่ต้องนวดแล้วก็ได้ค่ะ เท่าไหร่คะ
สามพันถ้วนครับ
อะไรนะคะ สามพัน นี่คุณจะบ้าหรือเปล่าคะ
ไม่ได้บ้าครับ สามพันจริงๆครับ นี่ ผมตาบอด กว่าจะเดินทางมาบ้านคุณผู้หญิงได้ นี่ผมต้องนั่งแก๊ป แล้วก็ นั่งวินมาอีกตั้งหลายต่อนะครับ กว่าจะมาถึงที่นี่นี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
สามพันก็สามพันค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันสแกนจ่ายนะคะ
ครับ
สแกนตรงไหนคะคุณ
อ่ะ อ่ะ สักครู่นะครับ ตรงนี้เลยครับ
เรียบร้อยนะคะ
เออ นี่ คุณผู้หญิงโอนเงินครบแล้วใช่ไหมครับ
ก็ครบแล้วนะสิคะ นี่ เสียงข้อความก็ดังแล้ว คุณไม่ไว้ใจฉันเหรอคะ
อ๋ออ๋อเปล่าเปล่าครับ ผมผมแค่ถามเฉยๆครับ เออ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
งั้นเดี๋ยวฉันไปส่งนะคะ ค่อยๆลุกค่ะ ไปทางนี้เลยค่ะ ฉันพาออกไปนะคะ
นี่คุณคุณไปไหนนะครับ
ก็พาคุณออกไปไงคะ อยู่ในนี้ไปเลยนะโรคจิต รอตำรวจมาจัดการแก
เปิดไว้ เปิดไว้ แสบยังออกไม่ได้นะมึง จะจับไม่ได้ โง่ เฮ้ย เฮ้ยปล่อยด้วย
นี่แกคิดจะหนีเหรอคะ
เอ้า เฮ้ย ไอ้บอส แกมานี่ได้ไงวะ
กูไม่ได้บอดเว้ย
เฮ้ย นี่แกหลอกฉันเหรอ
ฉันไปหลอกแกตอนไหนวะ ฉันก็แค่เดินตามเกมของแกก็แค่นั้น
คิดจะหลอกฉันเนี่ย เช็คประวัติฉันหรือยังไอ้โง่ เนี่ย เขาเป็นหมอนวดประจำของฉัน คิดว่าฉันจะจำไม่ได้หรือไงฮะ
คุณตำรวจครับ ไอ้หมอนี่แหละครับที่มันทำร้ายร่างกายผมอะ
เออ นี่ พี่เป็น หมอนวดเหรอครับ
ใช่ครับ คุณสนใจที่จะนวดเหรอครับ
เออ นี่พี่ตาบอดด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ แต่ถึงผมจะตาบอด ผมก็นวดดีกว่าคนตาดีนะครับ เออ ถ้าคุณ ไม่สนใจที่จะนวด ผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับครับครับ
แกนี่มันชั่วจริงๆเลยนะ โดนหลายคดีแน่
จับมันไปขังลืมเลยค่ะคุณตำรวจ มันจะได้ไม่ออกมาทำร้ายคนอื่นอีก
ครับ ยังไงผมต้องเชิญพวกคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
ได้ครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันตามไปนะคะ
หมวดนำตัวไป
ปล่อยด้วยครับ ให้ออกไปได้นะมึง
มึงไม่ได้ออกมาหรอกเว้ย
ขจัดขยะสังคมได้อีกคนแล้วนะคะ
ใช่ครับ แผนของคุณหนูนานี่สุดยอดมากเลยนะครับ